สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยแม่น้ำหนึ่งวันนี้นะครับทุกท่านนะฮานอยประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ เลขเด่นนะครับทุกท่านนะ เลขเด่นนะครับ หก และก็สามนะครับทุกท่านนะ เลขเด่นฮานอยนะครับหกและก็สามนะครับทุกท่าน ฟันหกนะครับทุกท่านนะ ฟันหกสำหรับวิ่งรูดนะครับ ตัวเน้นนะครับทุกท่าน ตัวเน้น หกสามนะครับทุกท่านตัวเน้นหกสาม และหกสองนะครับทุกท่านนะ เน้นหกสามและหกสองนะครับ ตัวเจาะนะครับทุกท่านนะ มีสี่ชุดนะครับทุกท่าน สามสองนะครับทุกท่านตัวแรก หกศูนย์นะครับ สองศูนย์นะครับทุกท่าน และสามศูนย์นะครับทุกท่านนะสำหรับตัวเจาะนะครับ แล้วก็มีชุดกันด้วยนะครับทุกท่านนะ ตัวกันชุดกัน วันนี้มีชุดกันด้วยครับทุกท่านนะ กันศูนย์เก้านะครับทุกท่านนะศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์นะครับ และเก้าเก้านะครับทุกท่านนะ โอ้ แล้วก็เลขสามตัวนะครับทุกท่านนะ สามชุดนะครับ หกสามสองนะครับทุกท่านนะ หกสามศูนย์นะครับ หกสองศูนย์นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ทุกท่านนะว่า แนวโน้มนะครับว่า แนวทางตัวเลขจะมาฮานอยอะไรบ้างนะครับ อ่าตรงไหนดี ตรงนี้กันว่านะเดี๋ยวผมคิดนะ เอา ฮานอย พิเศษก่อนครับกันนะ ฮานอยพินะครับกันนะผมย่อนะ ฮานอยพินะครับทุกท่านนะแนวโน้ม แนวโน้มนะครับทุกท่านนะ ศูนย์เก้านะครับทุกท่านนะตัวแรก ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์หกนะครับทุกท่านนะ และ สามศูนย์ครับทุกท่านนะ ผมแยกให้แค่ฮานอยละสามตัวนะครับทุกท่านนะ ปกตินะครับทุกท่านนะ ปกติผมแยกให้นะครับทุกท่านนะ หกสามนะครับทุกท่านนะ หกสาม หกสองนะครับทุกท่านนะ และสามสองนะครับท่าน แล้วก็ วี ไอ พี นะครับทุกท่านนะ วี ไอ พี ศูนย์หกนะครับทุกท่านนะ อาพูดผิดครับทุกท่าน ศูนย์เก้านะครับ วี ไอ พี ศูนย์เก้า หกสามนะครับทุกท่านนะ และหกสองนะครับทุกท่านนะ ก็แยกให้ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะจะได้ไม่ เปลืองงบนะครับทุกท่านนะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ